สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame วันนี้ซิสกอนจะมาสวมบทบาทเป็น Adepta Sororitas ให้พวกท่านได้เห็น Battle of Sister VR กันนะครับ ต้องขอบคุณคุณบาสกับคุณนาวินแห่งความหวังหมู่บ้านมากๆที่อุตส่าห์อุ้ม Oculus มาขาย เอ้ย เอามาแนะนำให้ถึงที่นะครับ นี่คือ Warhammer 40K Battle Sister นะครับ เราไปเริ่มเกมใหม่กันเลยดีกว่า ต้องดัดเสียงด้วยไหมอ๋อซิสกอนนะคะ เริ่มเกมใหม่นะคะ
It is a time of strife and darkness.
มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วย
Across the galaxy, the dark forces of chaos wage war on the Imperium of Man.
ความ มืดทั่วกาแล็กซี่กองกำลังของ Chaos มากมายก่อ สงครามกับ Imperium of Mankind นะครับ
Traitor Chaos Space Marines, crazed cultists, and summoned demons conquer planet after planet
เหล่า Chaos Space Marine พวกคลั่ง ลัทธิ นะครับ แล้วก็พวก demon ที่ถูก อัญเชิญออกมาจากต่างมิติเนี่ย ออกมา
in the name of their dark gods.
ยึดครองดวงดาวต่างๆนะครับ
Standing in their way are the Battle Sisters, the Adepta Sororitas,
สิ่งที่กั้น ขวางพวกมันอยู่ก็คือเหล่า Battle Sister หรือ Adepta Sororitas เป็นกองกำลังทางการ ทหารของ Ecclesiarchy ที่ประกอบไปด้วยผู้
an elite military organization of highly trained women
หญิงล้วนๆ นะครับ
dedicated to the protection of mankind.
อุทิศตนเพื่อปกป้องมนุษยชาติเอาไว้
Fearsome and devoted warriors,
นะครับใช้ อาวุธที่ดี ที่สุดของ Imperium ใช้ศรัทธาที่เปี่ยมต่อองค์ Emperor เห็น Emperor เป็นพระเจ้านะ
clad in Baroque power armor, strong in faith and wielding powerful bolter and blade,
ครับ แล้วก็อัดใส่ อาวุธ แล้วก็สวนใส่พวก
they seek to purge the heretics
Chaos เข้าไป
by holy force. On the once populous planet of Serion, a force of elite Celestian Battle Sisters, aided by Imperial Knights of House Mortan,
บนดาว เกมของเราจะเริ่ม ต้นขึ้นบนดาวที่ชื่อเซ เรียนนะครับ กองกำลัง Celestian Battle Sister โดยมี Imperial Knight มี Imp Knight มาช่วยด้วย
have established a dominant position against the Chaos forces of the Word-Bearers' Traitor Legion.
นะครับ พยายามที่จะมายึดจุดยุทธศาสตร์ที่พวก Chaos นั้นยึดครองเอาไว้ของ
Under the command of Celestian Superior Viola,
Word Bearer นะครับเรากำลังจะสู้กับ พวก Word Bearer Traitor Space Marine ของ Primarch
the Battle Sisters ready themselves
Lorgar นะครับ
for their final
กด X หรือ A แน่นอนครับว่ากูไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือ X ปุ่มไหนคือ A กูกดมั่วเลยแล้วกันอ๋อกดมั่วติดด้วย Chapter ที่ 1 สนามรบ ในศตวรรษที่ 11 มีแต่สงครามเท่านั้น เป็น motto ของ 40K นะครับ โอ้ ดู Imp Knight นั่นสิกำลังต่อสู้กับ Chaos Knight วางจำหน่ายแล้ววันนี้ <laughs> pre-order ได้ที่ Legendary Wargame
Knight pushing to the far rear.
สุดยอดไปเลย Knight กำลัง push โอ้ย เราเห็น Sister สวยมาก
We'll surge through to the enemy beyond.
โคตรสุดยอด
Are you with me, Ophelia?
โอ้โอ้ ดูสิครับ มองซ้ายมีบังเกอร์ด้วย
This is not the time to falter.
อ๋อขอโทษครับ แหม มีการมาดุเดินมาดุกูด้วย
We're running low on bolterites.
แล้วกูต้องทำไงยิงก็ไม่ได้
Let's get to the bunker and grab some more.
ท่าน บาสมันเพิ่มเสียงได้ไหม
Aurora, hold this position.
ผมไม่ค่อยได้ยินเลย
Watch for raptors on your flank. Ophelia, come.
คนหนึ่งชื่อโอฟิเลียนะครับ บอกให้ตามมาทางนี้ ปรับเสียงให้แบบดังสุดเลยได้ไหมอ๋อโอเคขอบคุณครับ อ๋อจริงๆว่าปกติมันต้องมีหูฟังอะสินะเขาบอกว่าให้แพนกล้องไปทางขวา อ๋อ เห็นแล้ว โอ้ นี่มันเป็นเกมที่ต้องวิ่งเองชัดๆโอ้ สวัสดีครับ โดดยังไงล่ะเนี่ย ข้ามไปไม่ได้ อ๋อ ช่างสุดยอดเหลือเกิน ปุ่มตรงนิ้วกลาง Left to walk อ๋อให้เดินเดินลงมาข้างล่างใช่ไหมอ๋อมีตรงนี้ด้วย มันไว้ทำอะไรกำปืน สุดยอด โอ้กำลังเดินลงไปในบังเกอร์ยังควบคุมได้ไม่ค่อยดีนะครับ โอ้
Another battle, another chance to die gloriously in the Emperor's name.
อ๋ออีกสงครามหนึ่งก็ อีก
You've stood by my side for 10 years.
โอกาสหนึ่งที่ได้จะตายในนามของ Emperor
I'd have it no other way.
เราชื่อโอฟิเลียอ๋อหนูชื่อโอฟิเลียเหรอคะเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับอ๋อเราหนูชื่อโอฟิเลียนะคะโอ้มีการแบบพุ่งกระโจนไป
There must be a mode with a mechanism.
ข้างหน้าได้ด้วยนะ
Pull the handle hard to open.
บอกว่าให้ไปเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ต้องทำไงอ๋อได้แล้วโอ้สุดยอดไปเลยกูจะตายไหมเจ๊มึงสอนกูหยิบปืนก่อนดิเจ๊อย่าเพิ่งวิ่งดิเฮ้ยเจ๊ไม่สอนกูหยิบปืนเลยแล้วกูทำไงอ๋อมีการมาฝึกด้วยนะครับ
If you want to get used to the sighting, test the bolter in the range there.
อ๋อ เจ้าจะได้ฝึกการเล็งเป้าที่นี่ให้ดูเทคโนโลยีศตวรรษที่ 11หลัง
Fill up your ammo belt from that case.
Age of Strife นี่สิให้ จับ
Then we can head on through.
อ๋อหยิบปืนขึ้นมาอ่ะหยิบปืนโอ้นี่มันแล้วไงต่อนี่คือโอ้ดูสิครับมันคือกระสุน bolter ไม่ใช่ถ้ากระสุน bolter มันเล็กไปไหมแล้วไงต่อให้ทำไงเจ๊ขอผมดูบรรยากาศรอบๆก่อนได้ไหมผมไปเดินเล่นก่อนได้ไหมเนี่ยเอาเจ๊หายไปแล้วครับก็คือมีปุ่มให้เล็งดูดเข้าตัวได้นี่คือมือของข้าอ๋อนี่คือมือของโอฟิเลียนี่คือมือของโอฟิเลียทำท่าอะไรก็ไม่รู้อ๋อรักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บโอ้เจอแล้วครับ Holy shit กว่ากูจะหา bolter ที่เอวของกูเจอมันต้องลำบากถึงขนาดนี้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอ๋อเข้าใจแล้วว่ามันมีไอ้ warp นี่ไว้ทำไมแล้วถ้าผมปล่อยนิ้วนางตรงนี้ปืนก็จะหล่นจากมือกูเลยทันทีแล้วเราก็ใช้ไอ้นี่อ๋อดูดขึ้นมาไอ้เหี้ยจริงๆกูเป็น psyker สามารถดูดปืนกลับขึ้นมือได้โอ้สุดยอดจริงๆจริงๆแล้วเราเป็น sister ที่ผู้ถูกเลือกนะครับเราชื่อโอฟิเลียนะฮะผมเห็นนมตัวเองด้วยครับ oh my god มันสุดยอดมากนี่เป็นเกมที่ดีที่สุดในโลกกูมีนมด้วยไม่รู้นะอ๋อต้องไปอยู่ในจังหวะไม่พอต้องให้ขึ้นสีฟ้าด้วยโอเคอะแล้วไงต่อถ้ากดลงมาจะเห็นชัด hold your bolter to your back to insert to your belt โถไอ้เหี้ยทำอย่างนี้กูก็นึกว่าเท่ๆมาในหนังที่ต้องคว้าหยิบขึ้นมาใส่เองแค่เอาติดแค่นี้ก็ติดแล้วโอเคแล้วไงต่อ pull the trigger to fire อ่ะมึงโดนกูก่อนเลยโอ้สุดยอดโอ้ซิดกรเก่งจริง For the Emperor <laughs> หมด ไม่ refill ด้วยอะ ทำไงจะ refill นะ อ่านก่อน เขาบอกว่า press A to eject magazine อ๋อ A โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยของดีนี่ว่ะ นี่มันเป็นโลก Warhammer 40K ที่ grimdark จริง Pull trigger to fire อ่ะยิง อ๋อ ต้องใช้ความคุ้นเคยนิดนึงนะครับอ๋อเท่เหี้ยๆสุดยอด อ๋อแล้วไงต่อ shoot 15 target อ่ะไอสัตว์ได้ อ๋อ eject อ้าวไม่ติด อ๋อติดแล้วสุดยอด อ๋อเกมดีนี่หว่ามึงไม่ทำของ Space Marine ออกมาวะให้กูเป็น Sister แล้วเสียงเถื่อนๆอย่างเงี้ยเลยนะ จริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นการสมจริงที่สุดนะครับ เพราะว่าในโลก Warhammer 40K โหดร้ายนั้น Sister มันเสียงมันกูนี่แหละ นะครับ ขออภัยน้องขิงทางบ้านด้วยนะฮะ ที่เป็น Sister ของประเทศไทยเรานะครับ นี่กูแซวข้ามเฟซบุ๊กเลย ยิง <laughs> กูว่า Sister ในเกมในเรื่องจริงๆที่มันไม่ค่อยมีเรื่องโรแมนติกก็เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่แหละนะครับ ตายซะเลยพวก heretic eject reload อ๋อหล่อสัตว์ จริงๆแล้วผมว่าเกมนี้คุ้มแค่การ reload เนี่ยนะครับ ไม่เป็นความรู้สึกที่แบบโคตรฟิน โอ้ เป็นการ reload ที่สุดยอดจริงๆ โคตรฟิน อ๋อสุดยอด โอ้แล้วไงต่อ มันมีอะไรแดงๆขึ้นมาด้วย นายเป็นใคร คงจะมีใครเดินมาข้างๆเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยหลอน นี่เป็นการ psychic นะครับ เมื่อกี้ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ว่ามันมีใครมาโผล่ใกล้ๆ หรือมันเป็นไหล่กูเองวะ สรุปมัน15แล้วยังเนี่ยอ๋อ15แล้วอ่ะแล้วไงต่อ เดี๋ยวอ่านก่อนนะ Holster your bolster อ่ะเก็บ อ๋อ พอมันขึ้นสีฟ้า ก็จะหยิบ พอเอาไปวางก็จะเอ้าหล่น ขึ้นมานี่แอะเก็บ แอะ เก็บ สะเดือกสบายจริงๆ Grab more ammo from the crate behind you อ่ะครับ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  ไปครับอ๋ออยู่นี่เองสินะ สรุปที่กูเดินมาเมื่อกี้แล้วกูไม่เจอก็เพราะว่า ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ไหม อ๋ออ๋อสุดยอดไปเลย เก็บ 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 นี่คืออะไร เก่งเก่งเก่งนี่คืออะไรฟะถ้าให้เดามันน่าจะเป็น กระสุนนะครับ เกมแม่งเจ๋งดีว่ะ มันคืออะไรวะเนี่ย อยากให้มันกดอยู่อย่างนี้ตลอดจังเลย ฮะอะไรนะ ฮะมีใครก็ไม่รู้สะกิดเราแต่เรามองไม่เห็นใครเลย โอเคครับ ได้ของแล้วได้ไงต่อ ให้กูไปไหน อ๋อเจ๊อยู่นั่นเอง เจ๊
We'll need to move up the line.
เจ๊โอ้ยอย่า warp โอ้ย ผมเกลียดไอ้ปุ่ม
Get the door and be on your guard.
warp นี่มากเลยมันทำให้รู้สึก ไม่ธรรมชาติ
This place is crawling with cultist filth.
บอกว่าเต็มไปด้วย
The controls are just there.
cultist เต็มไปหมด บอกว่าปุ่มอยู่ตรงนั้นมึงเปิดเองไม่ได้ต้องให้กูเปิดให้ใช่ไหมได้ โอ้โหผมเผลอกดปุ่ม warp อีกแล้วกดปุ่ม warp ที่อะไรกูจะอ้วกทุกทีเลยมันเหมือนกับ ผมเข้าใจความรู้สึกแล้วมันคือไอ้เหี้ยนี่ มันคือ Quicksilver ตอนที่ ดันหัวแมกนิโต้ไว้ ว่าอ๋อนายจะได้ไม่โดน Whiplash และแม่งก็วิ่งด้วยความเร็วสูงพอวิ่งมาถึงปุ๊บแมกนิโต้มันก็แบบ ว่ามันคือความรู้สึกนี้เลยมันคือความรู้สึกที่ว่า กูอยู่ตรงเนี้ยแล้วอยู่ดีๆกูโดน Quicksilver จับพุ่งพรวดวิ่งไปอยู่ตรงนู้นกูก็เลยรู้สึกจะอ้วก โอ้แม่งเป็นความรู้สึกที่เหี้ยมาก อ่ะ control ต้องเข้าไปใกล้อีก อ่ะเปิดแล้วยังไงต่อ ปืนกูไปไหนวะ อ๋อปืนอยู่นี่ อ๋อดูสิครับนั่นมัน Rhino นี่ ไม่ใช่มันคือไอ้รถถังที่คล้ายๆ Rhino ของ Sister ใช่ไหม เก็บไงเนี่ย มันคืออะไร อะเจาะเชะ คือเอามือลงไป พอมันสั่นก็ถึงจะหยิบปืนได้ อ๋อโอเค เหมือนจะเข้าใจ แล้วก็ ข้างนี้มีอะไร อ๋อสามารถใช้มือเปลี่ยนได้นะครับไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะฮะ ถ้าปล่อยก็หลุดเลยใช่ไหมเจ๊เราไม่ไปตรงนี้เหรอจะไปตรงนู้นเหรอเอาไปตรงนู้นก็ได้ เดินตามเจ๊นะครับเจ๊มาแล้ว เมื่อกี้ผมแอบเห็นเจ๊มีสติกเกอร์หัวใจตรงแก้มด้วยนะครับ เจ๊ครับไปครับ โอ้นั่นมันอ๋อพวก cultist ทำไมกูยิงไม่โดนเลย กระสุนหมดนะครับ อ๋อหล่อสุดๆโอ้พวก cultist อยู่บนนู้น ยิงไม่โดนเลย
There's a melt gun over there.
เหลือกระสุนอีกนิดเดียวเอง2 นัด
To vaporize your foes.
ดูสิครับนี่คือ cultist คุง เป็นพวกมนุษย์ที่ ไปบูชาพวกปีศาจของกับ Word Bearer นะครับ Word Bearer นี่เป็น Chaos Space Marine นะฮะเป็น Space Marine ที่ทรยศต่อองค์ Emperor นะครับ อ่ะเก็บวันนี้อ๋อ this is a Melta gun กระสุนเดินเข้าไปเอากระสุน เก็บ โอ้ สมบัติของ Melta ดูสิครับ ดอกละดี6 damage เลยนะครับเนี่ยเจ๊ ลุกขึ้นมาสิไปสู้เพื่อ Emperor ด้วยกันเถอะนี่ทำมือด้วยขยับนิ้วด้วย come on come on เขาไม่ฟื้นแล้วครับเจ๊เอาไงต่อครับเจ๊ดาบไม่ร้อนเหรอวะ ทำไม power sword มันแล้วเจ๊จะไปกดปุ่มให้มันติดอยู่ทำไมล่ะน่ะปิดสวิตช์แบตไว้ก็ได้นะ รู้หรือไม่ว่า power sword นะครับมันจะมีปุ่มกดสวิตช์เปิดด้วยนะครับการที่เจ๊เขาเปิดดาบไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวพลังงานมันจะหมดเอาเร็วๆนะครับเนี่ย นี่คือ cultist นะครับ แล้วไงต่อ ยิงเปิดทางใช่ไหมเอาดับหมด